เราซื้อมาเจ็ดร้อยนะฮะขายพันสี่ได้กำไรทันทีนะครับเราที่เราเคยทำกันนะครับ แต่ตัวนี้ไม่ได้แบบนั้น แต่กินยาวครับ
ได้น้อยแต่กินนาน
มันกินยาว คือมันเป็นการลงทุนที่ระยะยาว ไม่ใช่ลงทุนระยะสั้น เหมือนกับที่เราเคยทำนะครับ ที่เราเคยทำกันมาเนี่ย ขายอะไรก็ช่าง อย่างต่ำๆเนี่ยกำไรชิ้นหนึ่งไม่ต่ำกว่าสองร้อยนะครับ ที่ผมเคยทำอยู่หลายๆตัวนะครับ แต่ตัวนี้มันไม่ได้หรอกครับ แต่มันได้ตรงที่ว่าคนที่เอาไปใช้จะเติมห้าร้อยหรือเติมเจ็ดร้อยหรือเติมพันเราได้หมดครับ เราเราได้ทุกช็อตในการเติมเงินนะครับ มันดีตรงนี้ แล้วก็การใช้โทรศัพท์เนี่ย ผมมองว่าทุกคนใช้โทรศัพท์หมด ไม่มีใครไม่ใช้ ในนี้มีใครไม่มีโทรศัพท์ไม่มีไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีนะ จะมีอยู่รุ่นที่ไม่มีโทรศัพท์ใช้อาจจะเป็นรุ่นเก้าสิบอายุเก้าสิบไปแล้ว
ครับรับไม่ไหวแล้วครับ
แบบแบบยายผมไง ยายผมโทรศัพท์ไม่มี
มีรุ่นอาม่าออกมาแล้ว
เออรุ่น <laughs> รุ่นอาม่านะครับ
ให้เปลี่ยน
ถ้าพูดถึงเรื่องโทรศัพท์นะครับ ผมใช้ตั้งแต่รุ่นเครื่องละสองแสนกว่าบาท รุ่นเหมือนกระติกน้ำหิ้วได้ โนเกียโมบิล่า ฮอตไลน์เอริกสันนะครับ ตอนนี้ก็ยังมีพิพิธภัณฑ์อยู่สี่เครื่องที่บ้าน เนื่องจากขายก็ไม่ได้ราคาเป็นเศษเหล็กไปแล้วนะครับ แต่ยังใช้ได้อยู่นะ <laughs> ระบบ สี่เจ็ดศูนย์ นะครับ แล้วก็มาเป็น อ่า รุ่นเจ้าพ่อ เคยเห็นรุ่นเจ้าพ่อไหมครับ ไอของไอโมบิล่า
กระดูกหมา
รุ่นเจ้าพ่อ
กระดูกหมา
กระดูกหมาครับ รุ่นเจ้าพ่อ สมัยก่อนเครื่องเป็นแสนนะนะ เป็นแสนนะ แล้วก็มารุ่นของระบบ แปดร้อย ของระบบ อ่า ไอการสื่อสาร โทรเข้าก็เสียออกก็เสีย เคยใช้ไหมครับ เครื่องหนึ่งก็ประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าบาท แปดหมื่น นี่แหละนะครับ แล้วก็มาเป็นรุ่น อ่า ของ เก้าร้อย ของ เอ เอส รุ่นแรก ราคาช่วงนั้นก็อยู่ประมาณน่าจะ หกหมื่น มั้งใหม่ๆ ผมก็ใช้มาแล้วนะครับ ใช้มาจนถึงปัจจุบันนี้เหลือเครื่องละ สองหมื่น นะครับ <laughs> ครับ ก็ดีครับโทรศัพท์ ยิ่งใช้ก็ยิ่งได้จ่ายเงินเนาะครับ ไม่มีใครคงไม่ได้จ่ายเงินค่าโทรศัพท์ใช่ไหมครับ ในนี้มีใครไม่ได้จ่ายเงินค่าโทรศัพท์โทรฟรีบ้างไหมครับ ได้ไหมครับ ผมทำครูได้เดือนได้ได้เดือนแรกนะครับ ได้แค่เดือนเดียว ผมดีใจมาก ผมเหลือเงินครับ ไม่ได้จ่ายค่าโทรศัพท์แล้วนะครับ รู้สึกว่าเดือนที่แล้วทำแค่เดือนเดียวจะได้เป็นหมื่นแล้วนะครับ เร็วมาก เร็วมาก แค่แค่เดือนแรกทำเดือนแรกนะ ได้เป็นหมื่นแล้ว ผมคิดว่าทุกคนน่าจะทำได้แบบผมอะไอ้แค่เดือนละหมื่นเนี่ย เอาไม่ต้องเอาคนอื่น เอาคนไกลครับ เอาญาติพี่น้อง เอาคนแถวบ้านก่อน ใกล้ๆเลาะๆนี่แหละครับ จับเอาจะๆเลย ไอ้พวกแฟนเพลงทั้งหลายเนี่ย จับมาให้หมดนะครับ <laughs> ถ้าใครสมัครเรียวจะมีสิทธิพิเศษในการขอเพลง รัดคิวให้เป็นเบอร์หนึ่ง
จากเมื่อก่อน
แล้วเวลาขอหน้าไมค์เราจะไม่ใช้เครื่องเครื่องสถานีแล้วจะใช้เป็นเครื่องอย่างนี้
ค่ะ
แทน เป็นเครื่องเดียวด้วยกันนะครับ
แล้วระบบทูล่ะ
ระบบทูระบบทูโคราชไม่ต้องไปพูดถึงแล้วมั้งครับโคราชเขาใช้ทูมาก่อนขอนแก่นอีก โคราชรู้สึกว่าทูสัญญาณดีกว่าเพื่อนแล้วมั้งตอนนี้ ใช่ไหมเดี๋ยวใช้อะไรกันอยู่ครับ เอ เอส
หลากหลาย
ใช้ เอ เอส หรือใช้ ดี แท็ก
สองอย่างเลย
สองอย่างเลย
หลากหลาย
นะครับเอ่อ เอ เอส เนี่ยผมก็ใช้ เอ เอส นะ ตอนนี้ก็ยังใช้อยู่ แล้วก็ใช้ ทู นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุยนานๆ แบบคุยแบบขับรถแล้วคุยยาวๆอย่างเงี้ย เอ เอส มันหลุดบ่อยครับ แต่ดีแต่ว่า True Move ไม่หลุดนะ ดี แท็ก นี้ ดี แท็ก นี้ยิ่งโคตรหลุดเลย ดี แท็ก นี้ขับออกจากเสามันได้สักหน่อยนึงเนี่ยหลุดแล้วแต่ว่า True Move ไม่หลุดนะครับแต่ต้องเป็น สามจี นะ ไม่ใช่ สองจี นะ สามจี ถ้า สามจี จะไม่หลุดนะครับแต่ถ้า สองจี ยังหลุดอยู่เหมือนเดิมนะครับไม่ต่าง แต่เราดีใจว่าวันนั้นผมคุยกับผู้บริหารของทาง True Move นะครับ วันนั้นที่ประชุมที่ขอนแก่น เขาบอกว่า เอ่อถ้าเกิดอัพซิมจากระบบที่เราใช้อยู่ปัจจุบันนี้ของ Real Network นะครับเป็น สามจี เราจะต้องเพิ่มค่าใช้จ่ายไหม